เมืองชัยปักด้วยศอกขวาครับถากไปนิดนึง มนัสเหนียวหนึบนะครับเหนียวแน่น เพลงเข่านั้นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับเรื่องของเหลี่ยมตัวเหลี่ยมใน ส่วนเมืองชัยครับชนะมาหลายไฟครับแต่ว่าวันนี้ต้องถือว่ากระดูกชั่วโมงบินยังเป็นรองนะครับขึ้นมา ล็อกมาครับเข้าเหลี่ยมขวาครับเด้งด้วยขวาทีนึง เอาละครับ วงในครับล็อกสะพายแล่งเลยครับ มนัส ดูครับชุดนี้จะได้สักทีสองทีไหมครับตีได้ตีครับตีไม่ได้แยก
อยู่ที่วงในแล้วครับตอนนี้ว่าเมืองชัย ศิษย์กำนันเหน่งครับไล่แขนสู้ครับนอกนี่ก้ำกึ่งแล้วอ่ะวงในครับมนัสดูขึ้นเข่าขวาสู้นะครับชนะมาสี่ไฟติดไอ้สดเนี่ยสดอยู่แล้วแม่แต่มนัสนี่เก๋ากึกนะครับประสบการณ์ดีประสบการณ์เด้งซ้ายเด้งขวาไปทีหนึ่ง
กดคอตีด้วยขวาครับตีโอ้โห แม่สองที ขวางหน้าไปตี เข้าข้อแล้วครับ ตอนนี้โจทย์ยากมากๆครับทางด้านของเมืองชัยครับหนีไม่ออกคุณเชื้อชัย
โอ้โหหิ้วตีอย่างนี้อุ้มตีเลยนะครับแม่
ดูครับไปไหนไปด้วยแล้วครับ โอ้
ตีแล้วตีเจ็บด้วยนะครับ มีบินตีมีเขย่าขย่มครับนี่ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยไปเรื่อยแจกไปเรื่อยครับ เอาครับ จับพลิกเกมยังไงศอกซ้ายหน้าเอาแล้วครับ
อ่า
ดันออกไป ต้องเมืองชัยกิติเกษมแล้วทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับ
ใช่
อัพพลิกเอาแล้วครับ
อ้าว
หนึ่งล้มแล้วคุณเมื่อกี้
มาต้องมีสับนะครับสับเหมือนสับหัวปลาดุกเนี่ยครับมาเขาเรียกปลาสองน้ำประเภทนี้เอ้ายังไม่สับครับโดนล็อกใน มาลูกศอก ลูกหมัดต้องมีแล้วครับเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งโอ้โหในนี่ตีม้วนเดียวตีแบบ ตีแบบไม่ดิ้นเลยครับ
อ่ะตีแล้วเจ็บนะครับโอ้โหเอาครับศอกซ้ายสวนกำปั้นครับตัวสวนเข่า เอาแล้วครับ เล่นบทเสี่ยงแล้วครับต้องเสี่ยงอย่างนี้แหละครับไม่เสี่ยงไม่ได้นะครับ ไม่นั้นเข้าทางมานัดครับต่อยครับต่อยครับโดนไม่โดนโดนไม่โดน ลากมาจากนครสวรรค์ครับเอามา บวกไว้ก่อนครับทางด้านของมานัด อ่าครับเริ่มสนุกครับกองเชียร์ฝ่ายแดงลุ้นแล้วครับ
อ่ะ
สั่งให้บีบเกมเร็วขึ้นแล้วครับคุณพิกกี้
มาเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันโอ้โหในครับ ตีเอาหักล้มมายังไม่ล้มครับโดนล็อกใน มาโดนของตีนี่ไม่ดิ้นครับ ไม่ต้องเต้นแล้วนะครับเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่ง มีอะไรก็ต้องใส่ครับเอาจังหวะล็อกมาดูครับล็อกมันนักเอาล้มลงไปล่างครับเอาเกิดเหตุอะไรขึ้นครับแม่ขาเริ่มออกแตกด้วย
อ้า ว แตก แตกมาตั้งแต่ปลายยกแล้วนะครับ
เอาละครับโอ้โห
แตกมาตั้งแต่ปลายยกโดนศอกแล้วครับคุณพิเชษใต้ปากครับ
น่าจะใต้คางนะครับ
อ่าใต้คางครับ
เป็นแผลเวอะเลยครับตอนนี้เอาละครับ เมืองชัยต้องเร่งครับทำให้สุดทำให้สุดครับอืมเพราะว่าต้นๆแม่ตัวเองโดนเข่าไปเยอะนะครับ อย่าคิดว่าทำได้ปลายยกแล้วแม่จะผ่านครับได้ง่ายๆครับเดินทนต่อเมืองชัย
ไม่ต้องกลางไม้
อ่า
อ่
กลางมือลุย
ไม่ต้องเต้น
าลุยเลย
ตะลุมบอลอย่างเดียวตะลุมบอลนะ
แล้วครับ อ่า
เออ
ในช่วงของนาทีแรกผ่านไปครับ อีกสองนาทียังมีโอกาสเมืองไทย
เอา
ว่าว่าจังว่าจังไหนโอ้เตะซ้ายครับ แหมไม่ขยี้นะครับจังหวะทำได้ไม่ทำเอาล็อกขึ้นเข่าซ้าย แหมไปเหน็บทีเดียวครับ แล้วก็ชัยยุทธคำนเรศคนสุดท้ายครับ
อ่ะไปทางไหนครับ ไปทางมุมน้ำเงินครับ มนัสต่อแย้มสวนครับนักชกจากนครศรีธรรมราชครับ เป็นฝ่ายเฉือนชนะ
ชื่อนี้ดังกระชอนเกรียงไกรศึกษาสมหมายในยุทธจักรนักมวย
คะแนนไปแบบเจ้าตัวต้องไป สอยที่กระโดงคางครับเดี๋ยวกี่เข็มจะมารายงานให้ฟังครับ